ชื่อจังหวัดค่ะ
นี่ง่ายนี่ง่าย
อยู่เหนือ
อยู่เหนือ
ต้องมีคำว่าอะไรขึ้นหน้าครับ
แม่
ไม่ใช่
เหนือพ่อไงแม่
เหนือภาคเหนือต้องมีคำว่า
พระ
คำของจังหวัดที่จะ
เชียง มันจะมีสองอันใช่ไหม
หอย
ฮะ
หอย
หอย เชียงราย
หอยทลายเหรอ
ชอบกินหอยลาย
โอเคอ่ะโอ้โห เมาเมาเมา
เมาต้องไม่ขับนะคะ
กินแล้วเมากินแล้วเมา
เมา
กินอะไรแล้วเมากินอะไรแล้วเมา กินอะไรแล้วเมาเรา
กินอะไรอ่ะ กิน
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
กินอะไรแล้วเมาไม่เอาไม่เปลี่ยนเอาคำนี้ ไม่เอาคำนี้ กินอะไรแล้วเมา
ไม่รู้แต่
ฮะอะอะอะตรงนี้ก็มีเธอ ไอ้เราไปนี่
อะ
อะ
ตูน อะไรวะ
เอาเปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่รู้
อันนี้นี่นี่นี่
อะ ลำคาญ
ไม่ใช่
ลำปาง
อะไรอะไร
แม่
ติดลบ
อะไรอ่ะ ปังปังปังยิง
อยู่ในช่วงไหนแบบ
ช่วง
จะมีครั้งหนึ่งครั้งสอง
ช่วงครั้งหนึ่งสอง ช่วงอะไรอ่ะ
ปังปังปัง
ปัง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 
กระมังซักผ้า
สู้รบกัน
กะละมังสักผ้าฟังเด้อล่าผ่าแซกะละมัง
สู้รบกันเขาเรียกว่าอะไรสู้รบกันแบบ
ภาคอะไรภาคอะไร
โอ้ยยาก ภาคอะไรอ่ะกลางกลางกลาง
สู้รบกัน
สู้รบ
มันต้องเป็นเรียกว่าอะไร แบบใหญ่ๆเลยสู้รบ
สงครามสมุทรสงคราม พูดภาคมาก่อนภาคอะไร
ยังไม่รู้เลยภาคอะไรวะอันนี้อะไรวะเวลาร้องไห้
ร้องไห้แม่อายสะอื้น จังหวัด
หยดน้ำตาเราวันเป็นอะไร
โออีฟ
น้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม
จังหวัดแม่ไงแม่
น้ำมันเยอะๆเขาเรียกว่าอะไรน้ำมันเยอะๆเต็ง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 
น้ำเยอะ ตังติง
เต็ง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 
เขื่อนนครใน
ไม่เอาแล้ว
จบกันไปอย่าได้เสียเวลา
โง่
ทำผมมาต้องทำอะไรไปกลับบ้านไปทำอะไร
คานเกา
ไม่
สาแก้ว
เลือกตั้งมาแล้วได้เลย
นายก
มึงใจเย็นๆนะ
นครนายก
นครนายก มรดกล้ำค่า
ใจหายเว้ย
สบายนายกอ่ะ ดูเดือดมากเลยอ่ะ
และคะแนนได้จากน้องมาเลยจ้า
เกม1000 บาท อย่าลืมกดติดตามช่อง MoreMent ช่องที่มีโมเมนต์ดีๆให้คุณทุกวัน